สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ ล็องส์กับอองเช่นะครับ ล็องส์เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมอองเช่นะครับ โดยเจ้าบ้านล็องส์ ผลงานในเกมนอกบ้านก็ยังคงมีปัญหาที่แก้กันบ่ได้นะครับ แต่ ยังไงก็ตามผลงานในการเฝ้าบ้านของพวกเขานั้นก็ ยังเป็นจุดขายอยู่นะครับ เพราะแพ้มาแค่หนเดียวนะครับเท่านั้น ในซีซั่นนี้จากการเฝ้าบ้านทางฝั่งอองเช่นะครับ สามารถกลับมาปลดล็อกเก็บชัยได้ในเกมนะครับ เฮ็ดให้ความมั่นใจของทีมนั้นกลับมาดีอีกครั้งนะครับ และ เฮ็ดให้การชนะหนแรกในรอบห้าเกมเลยนะครับ กับทุกรายการเบิ่งแล้วเกมนี้ เกาะกลุ่มในพื้นที่หัวตารางทั้งคู่อยู่นะครับ แต่อย่างใดก็ตามนะครับ คุณภาพของ กดบอลก็ยังถือว่าบ่ได้ห่างอิหยังกันนะครับ ดังนั้นเกมนี้น่าจะมีลุ้นนะครับ แบ่งแต้มกันไปซะมากกว่านะครับ คู่นี้นะครับ น่าจะคู่นี้น่าจะจบสกอร์ด้วยเสมอนะครับด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ บ่ซั้นก็ อองเช่บ่แน่อองเช่น่าจะเบียดเอาชนะได้นะครับด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับ สำหรับใครมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ